ขยับมาดูที่ทองคำกันหน่อยเมื่อคืนที่ผ่านมาทองก็ลงแรงอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเกือบเกือบสามสิบเหรียญแนวโน้มปัจจัยส่วนใหญ่ก็เนี่ยค่ะเราไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นรายการตลอดทั้งสัปดาห์แล้วนะคะมาฟังมุมมองแล้วก็คำแนะนำด้านการลงทุนกันนะคะซึ่งก่อนจะไปคุยเดี๋ยวเช็คราคาเช้านี้จากสมาคมค้าทองคำบ้านเรากันหน่อยดูกันหน่อยนะคะว่าราคาทองเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างเพราะบาทก็อ่อนเหลือเกินนะคะทองคำแท่งราคาขายออก สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ ทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ รับซื้อ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทสามสิบหกสตางค์เป็นประจำทุกวันศุกร์นะคะพูดคุยกับคุณณัฐพงศ์หิรัญยศิริประธานฝ่ายบริหารกลุ่มบริษัทในเครือ เอ็ม ที เอส โกลด์ แม่ทองสุกอยู่ในสายแล้วคุณณัฐพงศ์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หลุดหลุดพันเจ็ดให้ได้เห็นกันแล้วประเมินสถานการณ์ยังไงต่อคะ
เมื่อวานนี้หลุดไปแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ดีดกลับขึ้นมา
ค่ะ
ก็ราคาทองก็ยังโดนแรงกดดันอยู่นะครับ หลังจากที่เงินเฟ้ออเมริกาออกมาสูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีนะครับ เก้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เก้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าฝากเงินไว้ร้อยหนึ่งเนี่ยขาดทุน เก้า บาทนะครับใครเก็บเงินสด
อืม
ฉะนั้น ทางบางคนก็ถามว่า เอ๊ะ จริงๆเงินเฟ้อมันสูงทำไมทองมันลงอะนะฮะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าพูดในแง่ของ dollar term แล้วกัน ทองใน dollar term เนี่ยมันถูกกดดันมากขึ้น เพราะว่าคู่แข่งสำคัญของทองเนี่ยคือดอลลาร์
ค่ะ
ฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือถ้าผมถือดอลลาร์ผมไปฝากแบงก์ตอนนี้ผมอาจจะได้ดอกเบี้ย สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่า
ในขณะที่ถ้าถือทองเนี่ยมันยังโดน ฉะนั้นคนก็ขายทองไปเอาดอลลาร์ไปฝากแบงก์แทน เพราะว่าถือว่าเป็น
ค่ะ
safe haven อีกตัวหนึ่ง ฉะนั้นพอมันเป็นแบบนี้ราคาทองก็โดนแรงเทขายออกมาเยอะมาก แต่จริงๆถามว่าแรงซื้อเนี่ยก็ก็ยังมีนะครับ แต่อาจจะไม่พอเท่ากับแรงขายที่ออกมาจากทางกลุ่มทั้งกองทุนสถาบันเนี่ยขายออกมาเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเรามาดูทองในภาพของทองไทย
อืม ค่ะ
กลับลงไม่ไม่เยอะมากนะครับหลุดสามหมื่น
ใช่ค่ะ
แล้วมาอยู่ที่เราบอกกันก็คือ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย แล้ว อันนี้เป็นจุดแรก เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถึงแม้ทองลงแต่บาทก็อย่างที่รู้กันนะครับอ่อนที่สุดในรอบหลายปีเลยทีเดียว
ค่ะ
สามสิบหกนะครับ
อืม
สามสิบหกจุดหก เรียบร้อยนะครับ ตอนที่คุยกันอาทิตย์ที่แล้วยัง สามสิบห้า
ค่ะ
ตอนนี้จะ สามสิบหก แล้ว ฉะนั้นพอบาทอ่อนทองไทยก็เลยลงไม่เยอะ หมายความว่ามูลค่าทองเนี่ยจริงๆในบ้านเราก็ถือว่ามันก็คุมมันก็ไปล้อไปตามเงินเฟ้ออย่างที่เราเห็นกัน
ค่ะ
ฉะนั้นถ้าคนคนถามว่า เอ๊ะ แล้วตอนนี้ทองซื้อได้ไหม แล้วควรจะซื้อเลนจ์เท่าไหร่ อย่างที่เราบอกครับ เราคิดว่า สองหมื่นเก้าพัน เนี่ย เราคิดว่าอาจจะเริ่มมียังเป็นแรงกดดันระยะสั้นที่ทองจะลงอยู่
อืม
นะครับ เพราะว่าทองตอนนี้เขาเรียกว่าโดนโดนแรงกดดันจากการขึ้นดอกเบี้ยเฟด ก็เลยทำให้กดดันราคาทองลดลง แต่ว่าถ้าคิดเป็นโกเอ่อถ้าคิดเป็นสปอตเนี่ย เราให้แนวรับตอนนี้ถ้าหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย จะไปเจอที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะครับ แนวต้านอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญ ถ้าคิดเป็นทองไทยผมให้แนวรับไว้ประมาณ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ แนวต้านประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพันแปดร้อย แต่ว่าช่วงนี้ range มันวิ่งเยอะนิดนึงเพราะว่า
ค่ะ
ค่าเงินบาทมันแกว่งมากพร้อมกับตัวราคาทองนะครับก็เลยทำให้เอ่อเรายังคิดว่าถามว่าระยะสั้นยังลงอยู่เป็นระยะสั้นแต่ถามว่าบางคนบอกเอ๊ะแล้วกลางกับยาวเนี่ยเพราะตอนนี้เริ่มจะเห็นเขาเรียกว่า
อืม ค่ะ
inverted yield curve ก็คือดอกเบี้ยระยะสั้นเนี่ยสูงกว่าดอกเบี้ยระยะยาวฉะนั้นถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงเกินไปนะครับก็ยังกดดันทองในระยะสั้นแต่ถามว่าถ้ายิ่งยิ่งขึ้นไปเยอะๆตอนนี้ทุกคนก็ถามว่านี่อเมริกาเนี่ยจะเข้า
อืม
recession หรือยังซึ่งหลายๆคนบอกมันไม่ได้เข้า recession นะเรากำลังอยู่ใน recession ของอเมริกานะแล้วเราก็จะเริ่มเห็น
ค่ะ
situation ต่างๆทั้งสงครามอะไรก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ
อืมซึ่งซึ่งคนที่เทรดอ่ะกูอย่าง Gold Futures เนี่ยทำกำไรขาลงน่าจะพอพอพอ make money ได้ถูกไหมคะในจังหวะแบบนี้
เออได้ครับแต่ว่าแน่นอนว่าก็ต้องดูด้วยนะฮะว่า
อืม
Product ที่เราเทรดเนี่ยเป็น Product ไทยบาทหรือเป็น
อ่า
Product ที่เกี่ยวกับเอ่อดอลลาร์นะครับอย่างเช่นถ้าเป็น
ค่ะ
Gold Future เดี๋ยวนี้จะมี Gold Line Future ก็เทรดเป็นสกุลดอลลาร์ก็สามารถทำกำไรเป็นดอลลาร์ได้เพียงแต่ว่าถ้าถ้าเป็นตัวเขาเรียกว่า
อืม
เอ่อตัวเงินบาท Gold Future บาทเนี่ยก็อาจจะทำกำไรยากนิดนึงเพราะว่าค่าเงินเอ่อตัวค่าในมูลค่าบาทเนี่ยมัน ปรับไม่ได้เยอะเท่าไหร่นักนะครับ
ค่ะคุณณัฐพงศ์คะเราเราควรจะรอให้เฟดเขาประชุมกันสิ้นเดือนนี้ให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยไหมว่าจะขึ้นดอกเบี้ยสรุป เจ็ดสิบห้า basis point หรือว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือหรือในระหว่างนี้มันมันมันทยอยซื้อเพื่อการลงทุนได้ในส่วนของทองคำ
เออเรายังมองว่าถ้าซื้อแล้วถือยาวๆเนี่ยนะครับก็ทองคำยังเป็นสินทรัพย์ที่ดีที่เอาไว้สู้เงินเฟ้อเพียงแต่ว่าตอนนี้จังหวะในการเข้าเนี่ยอาจจะรอ
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม
ยิ่งย่อก็คือค่อยๆถัวเฉลี่ยตอนย่อไปเราคิดว่าอาจจะเห็น สองหมื่นเก้าพัน หรืออาจจะหลุด สองหมื่นเก้าพัน ด้วย
อื
นะครับเพราะว่าอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือการที่บาทอ่อนขนาดนี้ตอนนี้แบงก์ชาติเริ่มให้สัญญาณและแบงก์ชาติไทยนะฮะไม่ใช่เฟดว่า
ม ค่ะ อืม
พอเฟดขึ้นดอกเบี้ยแรงแบงก์ชาติไทยอาจจะต้องขึ้นตามเพื่อไม่ให้มันเกิดแกลบมากเกินไปเพราะยิ่งเฟดขึ้นแรงอย่างเงี้ยบาทก็จะยิ่งอ่อนฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่แบงก์ชาติเราเริ่มขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บเนี่ยก็จะกดดันบาทก็จะกลับมาแข็งค่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งพอบาทกลับมาแข็งค่าอันนี้แหละทองไทยก็จะร่วงลงด้วยฉะนั้นก็ต้องระวังปัจจัยที่เป็นตัวค่าเงินบาทนี้ด้วยนะครับ
อ่า โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ อ่ะนั่นก็เป็นทิศทางราคาทองคำนะคะแล้วก็คำแนะนำด้านการลงทุนด้วยระยะสั้นมีโอกาสที่จะเห็นราคาทองคำปรับตัวร่วงลงได้อีกแล้วก็ระวังเรื่องของค่าเงินบาทเอาไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ จะได้ไม่พลาดรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยละค่ะ